เจ้าเป็นใครน่ะ อย่าทำอะไรข้านะ
เจ้าเป็นอะไรแม่นางของข้า
เจ้าพี่ข้าทำร้าย ก็เรื่องมันก็เป็นอย่างนี้แหละเจ้าพี่
อย่ากังวลไปเลยนะเดี๋ยวเจ้าเข้าป่าชมนกชมไม้เดี๋ยวก็สบายใจเองแหละ
จริงเหรองั้นข้าไปหาอาหารให้เจ้าพี่กับลูกกินก่อนนะ
อ้าวพนังมัทรี
อุ้ย เจ้าลิง
โอ้พนังมัทรีท่านจะไปไหนเหรอ
ข้าจะไปหาอาหารให้สามีกับลูกของข้าน่ะสิว่าแต่ทำไมวันนี้ถึงไม่มีผลไม้เลยล่ะ
อ๋อข้าก็ไม่รู้สิ อาจจะเป็นเพราะ
โอ้ <laughs> จริงในที่สุดฉันก็มาถึงที่นี่แล้ว ที่นี้ ฉันกับแม่ยอดยายีของฉัน จะไม่ได้ต้องทนเหน็ดทนเหนื่อยต่อไปแล้ว เพราะว่า ข้าก็จะมาหาทาสรับใช้ สักคนสองคนไงล่ะ <laughs> กราบนมัสการท่านฤาษี
ว่าอย่างไรล่ะท่าน
พอดี ผมก็แค่จะมาขอของเล็กๆน้อยๆสักอย่างสองอย่างนะครับ
จะขออะไรล่ะ
เอาเถอะเอาเถอะงั้นวันนี้เจ้าไปเพื่อนข้าหาผลไม้ก็แล้วกัน
ท่านดูสิขืนเป็นอย่างนี้ต่อไปนะคงได้กลับไปก่อนที่พระเวสสันดรจะมอบบุตรให้ชูชกเป็นแน่
นั่นสิเราควรทำอย่างไรดี
งั้นข้าจะเสกให้ป่านี้กลายเป็นเขาวงกตดีไหม จะทำให้นางเสียเวลามากยิ่งขึ้น
โอ้ เอ๊ะเจ้าลิงข้าว่าเราเดินวนกลับมาที่เดิมนะ
ข้าคิดอย่างนั้นแหละ
เรารีบไปจากที่นี่กันเถอะ
แย่แล้วท่านนางจะออกไปได้แล้ว
เดี๋ยวข้าจะเรียกลูกสมุนไปจัดการเอง
ปิ๊ง
ว่าไม่ดีแล้วรีบหนีกันเถอะ
ทีหลังข้าเถอะ
เดี๋ยวเราก็ต้อง
งั้นเราต้องลงมือเองแล้วแหละ
อืมได้สิ
ท่านพ่อข้าไม่อยากไปกับชายคนนี้
ใช่ใช่ชายคนนั้นดูเป็นคนไม่ดีเลยอ่ะโถลูกๆทั้งสองของพ่อ พ่อทำไปเพราะพ่อมีเหตุผลหวังว่าลูกทั้งสองคงจะเข้าใจนะ
งั้นข้าขอขอบใจท่านมาก
ข้าว่าน่าจะหนีพ้นแล้วล่ะ ข้ามีธุระข้าขอตัวกันนะ
เดี๋ยวก่อนสิเจ้าลิงเดี๋ยวก่อน เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายรวมไปถึงเสือทั้ง3ตัวนี้ขอให้ข้าได้กลับบ้านป่านนี้ลูกกับสามีของข้าคงจะหิวแย่แล้ว ท่านพี่ข้าขอโทษที่ข้าหาผลไม้มาให้ท่านไม่ได้ ท่านพี่ ทำไมท่านไม่ตอบข้า แล้วลูกของเราไปไหนล่ะ ท่านพี่ ท่านพี่ ได้ ถ้าท่านไม่ตอบข้าจะออกไปหาลูกของข้าเอง ลูก กันหา ชาลี ลูกอยู่ไหน ลูก ลูกแม่อยู่ไหน ลูกจ๋า ลูกแม่อยู่ไหน ลูก ลูกจ๋า ลูก กันหา ชาลี ลูก ลูกอยู่ไหน ลูก
ตื่นได้แล้วแม่นางของข้า
ท่านพี่ แล้วลูกของเราล่ะท่านพี่แล้วลูกของเราล่ะลูกของเราอยู่ไหน ลูกของเราอยู่ไหน
ข้ายกลูกของเราทั้งสองให้พราหมณ์ผู้หนึ่งไปแล้ว
ท่านพี่ทำไมท่านพี่ทำอย่างนี้อ่ะ
หยุดเลยนะมัทรี เจ้าจะโทษข้าอย่างเดียวไม่ได้หรอกเจ้าต้องโทษตัวเจ้าเองด้วยที่เจ้าเข้าไปในป่าและทิ้งข้ากับลูกไว้ตั้งนาน
แบบนี้
ข้าเข้าใจแล้วท่านพี่งั้นข้าก็ขออนุโมทนาทานนี้ด้วยเถิด
บัดนี้ทานบารมีของพระเวสสันดรได้สั่งสมจนครบแล้ว ดังนั้นก็หมดหน้าที่ของพวกเราแล้ว